โดมิเนเตอร์สองร้อยสิบแรงม้านะครับ เฮ้ย เสียงโบนี่วีดเลยนะ บูทมาครับผม โอ้ย จมจม สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมกับ นางงานแบ็คโฮครับผมหกล้อภาคใต้โอ้ย หนักกันเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย พอได้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อที่ตักดินนะครับ ตรงนู้นจะเป็นลูกรังฮะคลิปที่แล้วเราก็ไปถ่ายตรงนู้นมาครับ ตรงนู้นไปวิ่งอยู่สองคัน นะ บารมีแม่เปิ้ล หกล้อดั้มชุมพรครับผม กับงานตักทอยดินในแปลงนะฮะ นี่ รถดำส่งภาคใต้กระบะก็จะสูงสูงหน่อยครับกระบะสามมิตรคอกสูงรั้วสี่ไม้นะครับ รถดำชุมพร ไอ้ตักโดย Sany เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี พลัง Isuzu สี่ เจ เจ สี่สูบ สี่ เจ เจ ก็รุ่นเดียวกับ D-Max นะฮะ เครื่อง D-Max เครื่อง สามพัน ซีซี ตัวนี้ก็สเปคบอกไว้ว่า เก้าสิบเก้า แรงม้าครับ น้ำหนักตัว เก้าสิบสาม ตัน ห้าร้อย นะฮะ พุงกี่ก็ ศูนย์จุดหก คิว นะฮะ หนึ่งคิวตีไปคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งตัน นี่ครับ คันนี้ก็มี กระจก นี่ครับ กระจกหนังเตานะฮะติดแน่นๆเรียงกันแน่นเลย นี่อันนี้ก็รถดำครับผมโอ้ท่อเดินตรงโอเพนแป๊บด้วย ไม่รู้ว่าเครื่องคอมหรือปั๊มสายคันนี้ กระบะสามเมตรรั้วสี่ไม้นะครับแล้วก็ยาวประมาณสี่เมตรนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ค่อนข้างหนืดครับที่ขึ้น ทางขึ้นค่อนข้างหนืดอยู่ ใส่พอได้ครับ โอ้ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเลือดเอาเรื่องนะ เลือดเอาเรื่องเลยครับตรงนี้ พอได้เลยนะ อ่ะต่อมาคันนี้เลยครับ นี่มันๆครับผม ภาคใต้นี่ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นรถเอ่อรถห้างนะครับเป็นรถห้างซะส่วนใหญ่เลยนะ รถประกอบนี่ค่อนข้างหายากเลยนะเอาจริงๆรถดัมเนี่ย รถประกอบหายากเลยครับ แถวนี้นิยมรถห้างกันมากเลย ดูดิ ห้า ซี หรือ ห้า อี คันนี้ดูฝาวาล์วครับ ห้า อี ห้า อี เครื่องคอม เดินท่อตรงด้วยครับ โอเพนแป๊บ หน้ากากดำครับผม นี่ซีรีส์หน้ากากดำ หน้ากากดำเอ่อสมองเงินนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคอมแล้วครับ แต่ว่าถ้าสมอทองนี่ ก็เครื่องปั๊มสายครับเครื่อง ห้า สี่ อันนี้ก็จะเป็น กระบะเหล็กนะครับ เป็นกระบะเหล็ก โลตรงกระดูกกันนี่เหมือนจะเป็นกระบะสามมิตรด้วยนะอ่าเป็นสามมิตรนะครับ สามมิตรเป็นเป็นลอนนอนครับแล้วก็รั้วสี่ไม้ ตอนนี้ ต้องบอกว่าฝนที่ชุมพรนี่ตกเกือบทุกวันเลยครับแต่ว่าอาจจะตกไปไปทั่วจังหวัดนะ ตกแบบว่ากวนคนทำงานนะครับแบบว่าตกนิดหน่อยนิดหน่อยหยุดประมาณเนี้ย ยังยังยังไม่เต็มยังไม่เต็ม อ่าเดี๋ยวปล่อยคัดละ อ้าวเต็ม ตรงนี้มองยุบยวบแล้วตรงเนี้ย ยุบอยู่ อ้าวคันนี้เลยครับ เหมือนจะเป็นโดเนี่ย อ่ากระบะสามมิตรมาเลยครับ วารันตีสามปีเนี่ยตอนนี้ นึกว่าสองปีอ๋อสามปีเนาะ จำผิด โดมิเนเตอร์นะครับ เป็นโดเป็นโดเครื่องสองร้อยสิบด้วยคันนี้ นี่คือ Hino โดมิเนเตอร์สองร้อยสิบแรงม้านะครับ นี่ minor change ตัวใหม่ฮะ สวยๆเลย สองร้อยสิบต้องบอกว่าทำท่อไม่ค่อยดังนะครับด้วยความที่ว่า เป็นเครื่องโบแปรผันนะฮะ ปกติโบแปรผันนี่ก็จะสู้โบธรรมดาไม่ได้เนาะ โบธรรมดานี่มันดังอยู่แล้วครับโบธรรมดานี่ก็แบบเครื่องเอ่อร้อยเจ็ดห้านะครับ อันนี้เป็นสองร้อยสิบ เดี๋ยวต้องมาลองชมกันครับว่าพลังสองร้อยสิบจะเป็นยังไงบ้าง สองร้อยสิบนี่ก็กำลังเขาดีนะหลายคนที่ใช้งานเขาบอกอยู่ว่ากำลังใช้ได้เลย เป็นเครื่องกำลังนะฮะ กำลังดี ยิ่งฮีโน่นี่ไม่ต้องสืบครับผมฮีโน่นี่เขา ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดรอบต้น ประมาณนี้นะฮะกำลังรอบต้นดี อึดถึกทน ยางก็เป็นยางผ้าใบนะครับ นี่ยางผ้าใบหน้าหลังเลย อ้าวเต็ม อุ้ย เฮ้ย เอาเอา เอ้ยเห็นไหมกำลังโคตรดีเลยครับ เสียงโบนี่วีดเลยนะบูทมาครับผม โบไปผ่านนี่มันเรียกบูทได้เร็วนะครับ บูทมาตั้งแต่รอบต้นนะไม่ต้องรอรอบูทมากนะฮะกำลังมาเลย นี่คันนี้โอเพนแป๊บมาเลยท่อเธอโอ้ยไปไปสองปากด้วย เครื่องไอไร่คันนี้อ่าเครื่องคอมนะครับ เครื่องคอมเครื่องคอมพลัง ห้า อี ครับผม เจ โอ ห้า อี อย่างเรเดียนหน้าหลัง อ่ากระบะนี่กระบะสามมิตรนะครับ กระบะสามมิตรคันนี้ อ่าใกล้เต็มแล้วครับ อีกหนึ่งตักหรือเปล่า ฮีโน่เยอะมากเลยนะ ที่ทำงานตอนนี้มี อีซู อยู่สองคันครับผม รถถือว่าเยอะเลยใช้ได้เลย เอาเอารถ ปาเด้งไปไหนนะ จมแล้วจมแล้ว เอา เฮ้ยเฮ้ยยวบยวบยวบ มาดูรถ นี่นะฮะ เอ้โดสองสิบคันนี้จมแล้วครับมาดูกันเอาแล้ว โดสองร้อยสิบนะฮะ นี่ โอ้ย จมจม เอาแล้ว ไม่เลย ดังดีมากคันนี้ อันนี้คือพื้นที่ที่ถมนะครับ เนี่ย โอ้ถมถมเยอะเลยนะ ถมลึกเลยครับ โอ้ย รอยยุบแล้วเนี่ย เฮ้ยรอยรอยแยกนะครับแผ่นดินแยก โอ้โหดู โอ้ยจม พอได้เลยครับพอได้ลึกอยู่ นับร้อยหมดนะครับ ไล่เบาก่อนนะไล่เบาไล่เบา โอ้โห รอยยุบพอดีเลยครับตกรอยยุบนะเรื่องของเรื่อง ตกรอยยุบ แบกนะครับต้องบอกว่าแบกนะฮะค่อนข้างแบกเลยนะดินพูนเลย ได้คอนเทนต์แล้ววันนี้ <laughs> ได้คลิปเด็ดแล้ว เดี๋ยวลากหรือไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลากขึ้น อืม โบอะไรในคันนี้ โบอะไรคันนี้หรือไหมอ๋อ ลากตรงไหนนะ แล้วขออยู่นี่ นี่มาดูสองร้อยสิบตั้มกันครับ เฮ้ย เย่มากไม่ได้นะ โอ้ย เย่มากเดี๋ยว เสี่ยง เฮ้ย ถมคลองถมคลอง มันเป็นคลองที่ ขุดเองเนาะตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เก่านะครับ ถ้าเราคลองมาขุดเอง อ้าวโซ่มาแล้วครับ โซ่มาแล้วโซ่มาแล้ว อ๋อนี่มีกระสอบรองนะครับ รองกันชน อ่ะขอบคุณครับ
ได้ได้จดจดได้
พอดีเลย ทบหลายวันยังไหมพี่
หลายวันแล้ว
หรอเป็นเดือนยังได้ไหม ใกล้เคียง
เกือบถึงแล้วแต่เพิ่งมาวิ่งเหมือนกัน
เกือบถึง อ๋อหรอ
ครับ
อืม
ที่ที่นี่วิ่งนานนะ
อ๋อ
เรื่องก่อน
อ๋อ
อันนู้น
ของผ่านเลยครับ รถไถดึงเอานะฮะ นี่ทีมงานทีมงานซื้อน้ำมาฝากครับผม สับไปสิบ อ้าว
เออ แย่งเดินกองกันดอกติดเลยกันแล้ว
<laughs> โอ้โห <laughs> รถแรงรถแรง นี่ครับผม รอยยุบพอดีเลย สุดยอด โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงที่ตักอีกที่หนึ่งนะฮะ รถเริ่มมาเยอะแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูกัน เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ